อร่อยว่ะ
โอ้โห
ต้องเปลี่ยนคือเลิกแล้วนมอ่ะตามไปนะนี่
มึงชอบกิน oreo วะ
ชอบอยู่
วันนี้เข้าเลย นี่ coconut milk บิดชิมครีมจุ่มนม นี่แล้ว oreo โคตรตำนานเนี่ยมึงดูแฟบ fabdark นะโอ้โห
ตายทนไม่ไหวอะอยากจะแกะแล้วเนี่ย
ลึกเกินลึกเกินจิบก่อนกรอกปากก่อน
นะแบบเหมือนกะทิทำขนม
เฮ้ยมันไม่ใช่กะทิ
coconut milk เออมึงอะไรเนี่ย
นมมะพร้าวไอ้เหี้ยนี่
เออ อุ้ย
อร่อยอยู่นะนัวนัวมันมันหอมหอม
กินเป็นนมได้เลยปะ
กินได้นะ
ดับเผ็ดได้เลยอะ
ใช่ เพราะว่ามันหวานมันมีความหวานในตัวเวลากินอะอร่อยอ่ะมา fabdark นะ
อุ้ยน่ากินว่ะ
น่ากินว่ะ
อะ
อร่อย
เทียบกับจุ่มนมมาไหนดีกว่ากัน
กะทิอร่อยกว่าเยอะ
นมมะพร้าวเลยเหรอ
เหี้ยเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่าเบสมา
คนละครึ่งคนละครึ่ง
มี trick
อร่อยว่ะ
โอ้โห
ต้องเปลี่ยนคือเลิกแล้วนมอ่ะตามไปนะนี่